ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EMP Games News เรา ICAROZ วันนี้มีข่าวดีรับปีใหม่มาบอก โดย PlayPark ได้เปิดเว็บไซต์เกมใหม่ล่าสุดที่ทุกคนได้ยินต้องเป็นต้องร้องอ๋อ นั่นก็คือชินจังออนไลน์หรือชินจังจอมแก่นที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง สำหรับกำหนดการเปิดบริการนั้นยังไม่มีรายละเอียดที่แน่ชัด สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้หรือที่ About Clip ข้างใต้นี้ได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่น Angry Bird วันนี้มีข่าวดีมาบอก นั่นก็คือ Angry Bird Star Wars เปิดให้เล่นใน Facebook แล้ว และยังมีไอเทมพิเศษที่หาไม่ได้ในเวอร์ชัน iOS หรือ Android อีกด้วย สำหรับใครที่เป็นแฟนเกมนี้แนะนำว่าห้ามพลาดเลยทีเดียว เอ็น ซี ทู ประกาศเปลี่ยนผู้ให้บริการ Point Blank รายใหม่ อย่าตกใจเพียงแค่ เอ็น ซี ทู หมดสัญญาจากผู้พัฒนาเกมจึงยกให้ Play Inter เป็นผู้สานต่อ และยืนยันว่าจะไม่มีการรีเซ็ตข้อมูลทั้งหมดแน่นอน โดยเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นต้นไป สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้ หรือที่ About Clip ข้างใต้นี้เลย มาทางด้านเกมคอนโซลบ้าง Ubisoft เตรียมจัด Ghost Recon ทำหนังฮอลลีวูด รายงานจาก แอล เอ Times อ้างว่าผู้บริหารสูงสุดฝ่ายภาพยนตร์ Motion Picture ของ Ubisoft กำลังวางแผนการผลิตภาพยนตร์ของเกมดังกล่าวอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม Ghost Recon ฉบับภาพยนตร์จะไม่อิงเรื่องราวทั้งหมดในเกมแต่อย่างใด จึงทำให้น่าสนใจว่าบริษัทจะสร้างสรรค์มันออกมาในทิศทางใดกันแน่ สำหรับแฟนๆ Ghost Recon อย่าลืมติดตามชมกันนะ เมเจอร์เนลสันแห่ง Microsoft เริ่มนับถอยหลังสู่งาน อี ทรี ปี สองพันสิบสาม งาน อี ทรี ปี สองพันสิบสาม จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน ที่ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้แฟนๆ หลายคนตั้งข้อสงสัยว่างานปีนี้ Microsoft จะมีอะไรมาโชว์ ถึงรีบนับถอยหลังตั้งแต่ต้นปีแบบนี้ ก่อนหน้านี้ทั้งฝั่ง Sony และ Microsoft มีข่าวลือแว่วมาว่าจะเปิดตัวคอนโซลเครื่องใหม่ในงาน อี ทรี สองพันสิบสอง นี้ สำหรับวันนี้ ICAROZ ขอลาไปกับภาพบรรยากาศงาน อี ทรี ของปีที่แล้ว สวัสดีค่ะ